ฝากติดตามนะครับกดติดตามกดกระดิ่งช่องทางนี้ไว้ด้วยอีกหนึ่งช่องทางนะครับเนาะก็จะเป็นในที่ในช่องสวัสดีครับผมชัยดวงเฮงสวัสดีครับผมชัยดวงเฮงช่องนี้จำชื่อนี้ไว้ดีๆนะเดี๋ยวได้เฮกันแน่นอนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในนะฮะในชุดสรุปนะอ่ะมาสักทีนะครับเนาะอ่ะมาเช้าก็ดีดีกว่าไม่มานะครับยังไงก็ขอให้วันที่สิบหกเนี่ยมีนาเนี่ยขอให้มาเลขนี้ด้วยกันนะขอให้ชุดสรุปเข้าแล้วกันนะครับเนาะอ่ะก็มาดูนะฮะในทบทวนในสูตรกันก่อนว่าตัวเลขเนี่ยผมเอามาจากในสูตรไหนกันบ้างนะครับเอามาจากปกสลากก็มีนะฮะในปกสลากเนี่ยในปกสลากเนี่ยเออนั่นแหละที่ส่องไปแล้วนะฮะส่องไปให้แล้วในปกสลากโดยเฉพาะในตรงทุเรียนนี่แหละ เนี่ยเลขอยู่ในตรงทุเรียนเนี่ยชัดๆเลยนะครับเนาะอ่ะกดย้อนหลังคลิปกันไปดูได้นะฮะสำหรับใน สองปกนะฮะปกสลากที่มีผลไม้มักจะมีเด่นสองเด่นสามเนาะเท่าที่ย้อนหลังไปนะฮะเนาะอ่ะอันนี้ก็หวยออกมาเนี่ยก็อาจจะไม่มีสองมีสามก็ได้นะฮะซึ่งข้อมูลในปกชุมชนนะในปกชุมชนล่าสุดเป็นปกชุมชนตรงเนี้ยนะก็จะเป็นในปกชุมชนปีที่ห้านะครับ ปีที่ห้าล่าสุดปกชุมชนออกเบิ้ลศูนย์ ศูนย์แล้วก็มาสี่สี่นะฮะก่อนหน้านี้มันก็อ่ะมันไปบนหกหก หกสอง หกหกห้าเนาะอ่าเนี่ย อาจจะมาเลขเดิมไหมเนี่ยเพราะว่าในปกสลากชุมชน งวดล่าสุดเนี่ย อ่าออกห้าศูนย์นะออกออกเลขเดิมเนี่ยออกล่างก็มาล่างเหมือนกันแต่ซึ่งในล่าสุดเนี่ยมันจะออกเลขเดิมไหมนะครับเนาะมีโอกาสที่จะออกเลขเดิมตรงก่อนหน้านี้ไหมก็มีโอกาสออกได้นะครับนี่แหละอยู่ในนี้แหละนะผมว่าก็นำไปซื้อแล้วกันนะครับจะเป็นเลขไหนที่จะมาจะออกนะฮะก็อ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเนาะอ่าศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้าแล้วเป็นข้อมูลของในนะครับอ่า องค์การบริหารส่วนตำบลก็อบตแหละเนาะมักมักมักจะออกเบอร์โทรหรือที่อยู่นะฮะนั่นแหละนะก็ลองนำไปลุ้นด้วยกันนะครับนอกสลับในปกสลากนะส่วนในสูตรนี้นะครับอ่าล่าสุดเลขออกหวยวันอาทิตย์นะหวยออกวันอาทิตย์นะครับซึ่ง ผมลองดูแล้วว่าจับ สี่กับห้าเนี่ยไปบวกกับสองตัวล่างเนี่ย นะฮะก็จะได้ตัวเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวในวันอาทิตย์ถัดมาอ่าล่าสุดนะฮะหวยออกวันอาทิตย์ที่สิบหกนะล่าสุดนะก็ไปเอาวันอาทิตย์ก่อนหน้าหรือก่อนหน้าก็คือวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะล่างออกห้าศูนย์เนี่ยเนี่ยก็นำสี่บวกกับหลักสิบล่างแล้วก็ห้าบวกกับหลักหน่วยล่างเนี่ย บวกกันอย่างเงี้ยย้อนหลังไปก็ ถ้าจับแบบนี้ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเนาะเจ็ดอาทิตย์ต่อต่อติดติดกันที่ยังไม่หลุดเลยนะถ้าถ้าจับแบบนี้ล่าสุดก็ได้ในชุดนี้อ่ะใครชอบสูตรนี้ก็นำไปจับแล้วกันนะฮะเนาะ อ่ะก็ขอให้โชคดีด้วยกันซึ่งในงวดนี้นี่ก็มีอ่าหลายๆท่านถามในสูตรเลขวิ่งล่างเข้ามานะฮะเนี่ย ก็ สามตัวมาหนึ่งตัววิ่งล่างนะครับนี่ งวดที่แล้วนี่ งวดก่อนเก้าศูนย์หนึ่งมาศูนย์ห้าหกเจ็ดมาห้าและก็ล่าสุดหกเจ็ดแปดเนี่ยวิ่งล่าง อาจจะเป็นเลขไหนที่มานะฮะจะออกไหมออกไม่ออกมาไม่มาอ่ะก็รอลุ้นเลยกันนะครับเนาะก็วิ่งล่างอ่ะมีสูตรดับล่างก็มีนะครับสูตรดับล่างนี่เลยนะฮะอ่ะเนี่ย งวดที่แล้วสูตรหลักสิบหลุดเนาะ อ่าเนี่ย ก็มันก็มีโอกาสจะหลุดอีกนะเพราะว่ามันมันมันสูตรเนี่ยที่มันจะหลุดก็สูตรที่สอง สาม สี่ ห้านะสูตรที่หนึ่งเนี่ยทั้งหลักสิบหลักหน่วยเนี่ยหลุดยากมากๆเลยนะฮะอ่ะสูตร สูตรลับนะครับหลักหน่วยเนี่ยมาเลขเด่นบ่อยๆนะล่าสุดเก้ากับสามเนี่ยอืม ก็งวดที่แล้ว เจาะเข้าด้วยเนาะนี่สูตรลับนะครับสี่ห้านะ สูตรลับนี่มันมันมันเป็นสูตรบนนะฮะสูตรลับเนี่ย อ่าล่าสุดมันชนกันในที่ในห้าเนาะอ่าถ้าชนห้าก็ตัดออกไปนะนี่เนี่ย หลักสิบชนในที่ในห้านะครับบางท่านบอกอ่านี่สูตรสี่เก้าเก้านะผมก็อ่านคอมเมนต์อยู่เนาะเออ สูตรสี่เก้าเก้านี่มักตัดเข้าในปกชุมชนอ่ะลองดูแล้วกันนะมันจะตัดเข้าในปกชุมชนอีกไหมนะฮะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรสี่เก้าเก้า นำไปตัดสองตัวด้วยเด้อนะฮะเนาะอืม ส่วนในสูตรนี้ว่าที่แล้วเข้าบนล่างนะสูตรอะไรดีเนี่ย สูตรนี้เป็นสูตรบนเหมือนกันนะฮะล่าสุดเนี่ย สูตรอะไรดี จะเข้าอีกไหมนะฮะจะถูกอีกหรือเปล่ามันก็ คล้ายๆกันกับในงวดที่แล้วเลยเนาะ สูตรที่ไม่ค่อยจะมานะครับ <laughs> เนี่ยสูตรรวยไปดีนี่แหละนะฮะ ก็มันไม่ค่อยมาก็คือเป็นเลขดับมาเลยก็เลยเอาเป็นเลขดับเลยแต่ก็ไม่แน่หรอกนะมันก็อาจจะออกก็ได้ นะครับเราอาจก็ลองนำไปลุ้นด้วยกันนะครับเนาะซึ่งในล่าสุดเนี่ยนะฮะก็เลขออกนะครับเก้าสี่ ห้าสี่ ซึ่งเลขออกแบบเนี้ยเนี่ยย้อนไปในปีสี่สิบเนี่ย ก็ถ้าลองจับแบบเนี้ยนะฮะ อ่ะเนี่ยได้เด่นล่าง นะครับก็แปดกับหนึ่ง นะก็ได้ในชุดนี้นะฮะเนี่ย อืมก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับสูตรนี้ สี่บนแล้วก็สี่ล่างนะครับในหลักหน่วย เนาะส่วนมากถ้ามันมาแบบนี้เนี่ยมันมักจะมาเก้าสี่เหมือนกันเลยเนาะปีหกสามหกห้าหกแปดเนี่ย สี่มาแบบเนี้ยเนาะมาเก้าสี่ทั้งนั้นเลยแล้วมันจะออกเหมือนกันไหมเนี่ยอ่าเนี่ย สาม ในหลักหน่วยบนเหมือนกันเลยนะบังเอิญไหมเนี่ยเนาะ อืม ก็แต้มบนแต้มบนก็ใกล้เคียงนะอันนี้เจ็ดบวกกับศูนย์เป็นเจ็ด สี่บวกกันกับสองเป็นหกอ่ะเจ็ดหกเนี่ยเออมันลดแต้มล่าสุดล่างเนี่ย หรือจะเป็นห้าเนาะอืมอะไรบวกกันได้ห้าตรงนี้มีไหมเนี่ย เนาะไม่มีหรือจะไปเอาในตัวอื่นก็ได้เนาะเออนะอะไรบวกกันได้ห้านะครับ อ่ะก็ลองนำไปลุ้นเลยกันนะครับเนาะสำหรับในสูตรนี้ เรามาดูในล่าสุดนะฮะสำหรับในสรุปนะหวยรัฐบาลนะฮะแล้วก็บนนี่นะครับก็จะให้ไปนะครับก็จะเป็นในที่ในเด่นสามนะครับจับคู่ก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม สามตัวเนาะก็จะเป็นในที่ในสี่ สี่ เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง สาม แล้วก็เก้า สอง สามนะครับในที่ในบนเนาะส่วนในที่ในล่างนะล่างนี่ก็ จะเป็นนะฮะในที่ในเด่นสองนะชอบเป็นสองจับคู่ให้เป็นในที่ในเก้า แปด เจ็ด สอง หก หนึ่ง แล้วก็แปด สองนะครับ อ่ะล่างบนครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับเนาะอ่ะก็ลองนำไปพิจารณากันดูด้วยกันแล้วก็ฝากไปด้วยนะครับอันนี้ก็จะนะครับเอาบุญมาฝากแล้วกันนะฮะนี่ อันนี้เป็นวัดนะครับ อันนี้เป็นวัดบ้านเกิดผมเลยนะครับเนี่ย เนี่ย ก็มาบอกบุญแล้วกันนะครับเนาะเผื่อมีบุญสัมพันธ์กันนะครับปวกกินหมดแล้วเนาะเออปวกกินหมดแล้วนะครับ นี่วัดบ้านเกิดผมตั้งแต่สมัยน้อยๆนี่หลังคานี่ ก็อ่ะนะครับก็ตามกำลังศรัทธาแล้วกันนะครับเนาะนี่ร่วมบุญนะฮะ นี่ปวกกินหมดแล้วนะศาลานะครับศาลาที่นะครับนี่แหละเนี่ยปวกกินหมดแล้วเนาะฮะ เนาะ เนี่ยปวกกินเนี่ย ก็อ่ะเผื่อมีบุญสัมพันธ์กันนะครับเผื่อมีโชคนะครับยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับเนาะอ่ะเนี่ยเลขที่บัญชี ชื่อบัญชีวัดเลยนะฮะวัดนนทาประชานิมิตรนะฮะวัดบ้านเกิดผมเองนี่แหละเนี่ยปวกนะ เนี่ย ก็ตามกำลังศรัทธาเนาะก็ธกสนะครับศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า หนึ่งนะสอง เจ็ด ศูนย์ สอง หก สาม สองนะครับเนาะอ่ะมาร่วมบุญนะนี่ปวกกินหมดแล้วนะ ก็เห็นว่าทางวัดจะนะครับรื้อออกนะเปลี่ยนจากไม้นี่นะน่าจะเป็นเหล็กนะครับเนาะมันจะได้ถาวรนะฮะ นะก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับเนาะอ่ะนี่เลยนะฮะก็ขอให้โชคดีนะขอให้ถูกหวยนะครับเนาะขอให้ถูกหวยจะได้มาร่วมบุญเออนะบังเอิญนะ เนาะสามตัวนะลองลองพี่กับหัวเป็นหกสามสองเนาะเออเผื่อถูกสามตัวนะฮะนี่มีเก้าสองด้วยนะครับ อ่ะนี่แหละนะครับ นี่ ก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับอ่ะถ้าถามว่าบนชอบเลขไหนก็ หนึ่งสามล่างชอบเลขไหนก็เก้าแปดนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับหรือจะไปเอาในสูตรนี่นี่นี่สูตรนี้เพิ่มมาล่าสุดเลยนะครับนี่เป็นสูตร เลขนามสัตว์นะฮะก็จะมีปลาน้อยหอยห่านนี่แหละที่ผมลองใช้กับนะฮะเพื่อนบ้านนะอ่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับซึ่งในล่าสุดเนี่ย นี่แหละ ตรงๆซื้อตรงๆมีแน่ๆออกแน่ๆถ้าสูตรมันเข้าอีกนะครับเนาะเออลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับเนาะ แล้วก็ในอ่างวดงวดที่แล้วเลขออกสัญจรเนาะนี่สูตรหลังหวยสัญจร ห้ามพลาดเลยนะฮะสูตรหวยหลังสัญจรนะ เพราะว่าครั้งก่อนมันไม่เข้านะครั้งนี้ผมว่าเข้าแน่นอนมาแน่นอนออกแน่นอนนะครับเนาะ หรือว่าจะเป็นออกเลขเดิมนี่เนาะ อ่าถ้าออกเลขเดิมในสี่เก้าก็สวยอยู่นะฮะเนาะ สี่เก้าหรือสี่สามเนี่ยเนาะอ่าในชุดเนี้ยนะก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะหรือจะเอาชุดรองนี่ สูตรหวยหลังสัญจรนะครับ อ่ะโอเคนะฮะแล้วก็ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนเสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะเพื่อประโยชน์ของตัวนั่นเองนะครับเนาะอ่ะยังไงก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะที่ได้ร่วมบุญสร้างนะฮะ ศาลาเนาะวัดบ้านเกิดผมนี่แหละเลขที่บัญชีก็นะครับทางวัดโดยตรงเลยนะโอนเข้าบัญชีของวัดโดยตรงได้เลยนะครับเนาะอ่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ